อยู่เมืองนอกทำลูกชิ้นกินเองจ้า ซื้อเขาก็แพงที่เขาแช่แข็งมาจ้ะ เนาะ ลูกไม่ค่อยสวยแล้วก็ลูกใหญ่จ้ะเพราะว่ามันปั้นยาก ซื้อหมูมาจากซุปเปอร์มาร์ทหมูซุปเปอร์มาร์ทมันมีน้ำเยอะ เวลาเราทำเราก็ต้องลดน้ำลงหน่อยนี่ไม่ได้ลดน้ำลงจ้ะลืม จ้ะมันก็เลยแฉะแฉะหน่อยก็เลยรีบปั้นให้เสร็จจ้ะ ถ้าเราซื้อมาหมูบดมาจากไอ้ ร้านขายหมูอ่ะมันจะดีจ้ะไม่มีน้ำเนาะซุปเปอร์มาร์ทเขาใส่น้ำเยอะ เขาใส่น้ำให้นักนะ โกงตาชั่งเนาะ ทำกินเองอร่อยจ้ะ ลูกชอบ นะลูกฉันกินที่ละ20-30 ลูกจ้ะ ใส่ผักไอ้แตงกวาด้วยเยอะๆจ้ะเนาะเวลาเขาจิ้ม น้ำจิ้มเนาะ จะได้กินผักด้วยจ้ะเด็กน้อยชอบชอบมากจ้ะ